19:13 นาทีเอาละครับเดี๋ยวเราจะมีแขกเข้ามา สนทนากันนะครับเนื่องจากว่า ในวันที่1ตุลาคมนี้เนี่ย องค์การสหประชาชาติก็กำหนดให้เป็นวัน ของเราสองคนนะ
เดี๋ยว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 คือเดี๋ยวก่อนเขาเดี๋ยวนี้เขามีคำจำกัดความใหม่นะ
ก็คือวันผู้สูงอายุฮะ
ผู้สูงอายุเขาเรียกผู้เชี่ยวชาญชีวิต
อ๋อเหรอ <laughs> เดี๋ยวแต่นั้นเดี๋ยวต้องถามกับแขกของเรานะครับ วันนี้แขกของเราก็คือท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับคุณสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์นะฮะ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตกลงจะเปลี่ยนชื่อผู้สูงอายุเป็นอะไรนะคุณโสพล
ผู้เชี่ยวชาญชีวิตครับ
ผู้เชี่ยวชาญชีวิตนะครับ
ทีนี้ถามท่านอธิบดีหน่อยว่าเมืองไทยเขาปรับได้ยังว่าผู้สูงอายุที่แท้จริงเขาเริ่มต้นที่เท่าไหร่แน่
ค่ะก็ ค่ะ คือตอนนี้ยังเป็น60 ปีขึ้นไปค่ะท่าน
สายขาดป่ะ
ค่ะ
อ๋อครับครับ เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตนะเนื่องจากว่าอย่างที่ทราบกันนะครับวันที่1ตุลาคมของทุกปีเนี่ย ทางองค์การสหประชาชาติก็กำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุสากลนะฮะปีนี้เนี่ยทางกรมกิจการผู้สูงอายุได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมหรือสนับสนุน
ค่ะ
เรื่องของวันผู้สูงอายุสากลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็จากการที่วันที่1ตุลาคมของทุกปีนะคะเป็นวันผู้สูงอายุสากลซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี 2534 นะคะโดยในปีนี้เนี่ยเขาก็มีแนวทางในการขับเคลื่อนเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ก็จะมีธีมงานเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดใหญ่จะมีการเปลี่ยนแปลงในการจัดการด้านผู้สูงอายุหรือไม่นะคะในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยในกรมกิจการผู้สูงอายุเราก็ได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องวันผู้สูงอายุสากลโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้จัดกิจกรรมนะคะเรื่องวันผู้สูงอายุสากลขึ้นในวันที่ 21 กันยายน 2563 นะคะโดยดำเนินการร่วมกับทางสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยและก็สำนักงานสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะแล้วก็เครือข่ายพลังผู้สูงวัยเครือข่ายยังแฮปปี้นะคะในการจัดกิจกรรมด้านเกี่ยวกับ วันผู้สูงอายุสากลโดยเป็นการ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุหลังจากภาวะของโรคระบาดใหญ่ของเราคือโควิด -19 เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นโอกาสในการที่ให้ท่านผู้สูงอายุได้มีโอกาสมาร่วมแสดงกิจกรรมแสดงพลังต่างๆร่วมกันแล้วก็มีการให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิตเพื่อยังคงเป็นความหนุ่มสาวในวัยที่ถึงแม้จะอายุถึง 60 แล้วก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในการขับเคลื่อนในช่วงของการจัดงานเนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับฮะ เอ๊ะของบ้านเรานี่เนื่องจากว่าเรามีสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุด้วยใช่ไหมฮะโดยเฉพาะเรื่องของการ
ค่ะ
ให้เบี้ยยังชีพนะฮะ ของเราเนี่ยมีหลักเกณฑ์อย่างไรครับเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพเนี่ยเราจะจ่ายให้ กับ ผู้สูงอายุประเภทไหนกลุ่มไหนอย่างไรฮะ
ค่ะผู้ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือมีสัญชาติไทยนะคะแล้วก็อายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะต้องไม่เป็นผู้ที่รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นๆจากภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะคือไม่มีบำเหน็จบำนาญไม่มีเบี้ยหวัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ได้รับการดูแลอยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นสิทธินะคะได้เป็นสัญชาติไทยอายุ 60 ปีแล้วก็ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการอื่นนะคะอันนี้ก็จะไม่รวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะคะว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะเพื่อที่จะได้รับเบี้ยยังชีพเมื่อเวลาที่อายุถึง 60 ปีบริบูรณ์ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ผมชอบตรงที่เด็กเขาบอกจะให้เดือนละ 10,000นะ
ค่ะ การ ค่ะ
ที่ไปเรียกร้อง
อันนั้นเป็นเรื่องของแนวทางที่มีผู้เสนอในอนาคตนะคะก็อาจจะมีการ พิจารณากันอีกทีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเบี้ยยังชีพของเราเนี่ย 60 ถึง 69 ปีก็ยังเป็นอัตรา 600 บาทนะคะ 70 ถึง
ครับ
79 ปีก็เป็น 800 บาทต่อเดือนนะคะ 80 ถึง 89 ก็ 800 บาทส่วน 90 ปีขึ้นไปก็จะเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะคะแต่ว่าท่านต้องไปยื่นเรื่องก่อนคือต้องนำบัตรเอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนนะคะก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยรัฐนะคะแล้วก็ทะเบียนบ้านสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่จะให้เขาโอนเงินเข้าเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดกรณีที่ไม่สามารถไปด้วยตัวเองได้ก็สามารถมอบอำนาจได้โดยมีหนังสือมอบอำนาจจากท่านผู้สูงอายุแล้วก็มีสำเนาบัตรตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจไปดำเนินการได้ที่ท้องถิ่นที่มีภูมิลำเนาอยู่นะคะสถานที่ที่จะไปลงทะเบียนก็คือถ้ามีทะเบียนบ้านในพื้นที่กรุงเทพก็ไปยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพที่สำนักงานเขตที่ท่านมีชื่อในทะเบียนบ้านถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดก็ไปยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้านของท่านเช่นกันนะคะแต่ว่าเราต้องไปยื่นล่วงหน้านะคะพอเราอายุ60ปั๊บเราจะถึงจะได้รับเบี้ยทันที
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อแสดงว่าที่สำนักงานเขตก็ดีหรือว่าที่สำนักงานการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆก็ดีเขาจะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ใช่
ดูเรื่องในการลงทะเบียนพร้อมเรียบร้อยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะเป็นพื้นที่ที่ดูแลเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆเราเลือกไปยังที่ผู้สูงอายุเนี่ยทางกรมเนี่ยโอนภารกิจตรงนี้ให้กับท้องถิ่นในการที่จะดูแลตรงนี้นะคะเพียงแต่เราก็จะเป็นตัวช่วยประสานงานอย่างเช่นในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถไปลงทะเบียนได้แล้วก็จะมีการประสานงานทำประชาสัมพันธ์แจ้งให้ผู้ที่จะมีอายุครบ60
อืม
ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ64ไปลงทะเบียนได้ช่วงนี้ถึงช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแจ้งให้ท่านทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วได้บริการบัตรทองด้วยใช่ไหมล่ะครับได้บริการบัตรทองด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าท่าน ใช่ ถ้า ถ้าท่านลงทะเบียนก่อนในเวลาที่กำหนดเนี่ยพอถึง60ปีท่านก็จะได้รับเบี้ยทันทีแต่ถ้าเกิดท่านพลาดไปไม่ได้ลงทะเบียนท่านคงต้องมาลงทะเบียนที่หลังอะไรอย่างนี้ก็ทำให้บางช่วงอาจจะเสียโอกาสไปอะค่ะ
ครับครับ
อืม
ก็
ครับ
ผมเสียไปหลายปี
ครับฮะ เออ
ค่ะค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะก็เป็นสวัสดิการที่รัฐจัดให้ค่ะ
ในส่วน
ครับ
ครับเออเอ๊ะในส่วนถ้าสมมุติว่ามีเป็นผู้ที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรคนจนด้วยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ครบ 60ปีนี่ก็จะได้เบี้ย
ค่ะ
ผู้สูงอายุด้วยเลยใช่ไหมเบี้ยคนชราด้วยเลยใช่ไหม
ค่ะถ้าอยู่คุณสมบัติตามเกณฑ์ที่ระบุเมื่อสักครู่ก็จะได้เบี้ยอันนี้ค่ะแล้วก็ไปดำเนินการ ลงทะเบียนนะคะมีคุณสมบัติตามที่ระบุแล้วก็ไปลงทะเบียนไว้ก็จะได้เบี้ยผู้สูงอายุตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ
อืม คือเขาประเมินยังไงถ้าหากว่า600บาทเนี่ยนะครับใช้เวลาช่วงเกือบ
อืม
ค่ะ
10ปีกว่าจะได้ปรับขึ้นมาเนี่ย600บาทคือวันละ20บาท20บาทต่อวันนะครับมันจะเพียงพอครับเขาใช้หลักเกณฑ์ประเมินครับ หรือขีดความสามารถของรัฐบาลที่จะจ่ายได้
ก็อันนี้เป็นพื้นฐานในการอัตราการใช้เพิ่มเติมสำหรับกรณีที่เป็นผู้สูงอายุนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว
อ่า
ประชาชนก็อาจจะมีสิทธิสวัสดิการอื่นๆประกอบด้วยอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิสำหรับเมื่อท่านสูงอายุท่านก็จะได้สิทธิตรงนี้เพิ่มเติมค่ะในกรณีคนพิการก็เช่นกันท่านก็จะได้สิทธิของเรื่องคนพิการเพิ่มเติมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นสิทธิเพิ่มเติมในกรณีที่ท่านเป็นผู้สูงอายุนอกเหนือจากสิทธิอื่นๆที่ท่านได้รับจากทางรัฐอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
อืม
ครับครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อธิ ท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะฮะ
อืม
คุณสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์ ก็ ทุกๆเข้าใจว่าจะทุกเขาจะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุนี่ทุกๆอะไรวันที่3
วันนี้10
วันที่10นะ
วันนี้10 ใช่ครับ
วันที่10 ของเดือนนะ
10ของเดือนครับอ่า
โอนเงินเข้าบัญชีกันเลยใช่ไหม
นี่รอวันที่10เดือนหน้าเนี่ย
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ท่านที่ไม่ใช่ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือว่าไม่ได้อยู่ในระบบที่มีประกันสังคมนะ
ครับ
ท่านก็ เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้นะฮะทั้งเบี้ยถ้าอายุ60แล้วก็เบี้ย ผู้สูงอายุเบี้ยคนชราเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้ารายได้ ต่ำกว่าเกณฑ์ที่รัฐกำหนดนี่ก็จะได้บัตรคนจนด้วย
อืมอืมอืมครับ
นะแล้วก็ยังมีบัตรทองนะ
ครับ
ในเรื่องการรักษาพยาบาลก็โอเคนะผมว่า
อ่าครับ
ก็มีระบบอะไรต่างๆที่จะช่วย ดูแล